สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมนะครับ ตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ถนนแจ้งสนิทนะครับ หมายเลข 23 นะครับ บ้านไผ่บรบือนะครับ ตอนนี้ นะครับ ผมอยู่กมที่เท่าไหร่เนาะ กมที่ ประมาณ 5 นะครับกมที่ 5 เดี๋ยวให้ทุกคนครับกมที่ 5 นะครับ กมที่ 5นะครับนี่ ตอนนี้เรานะครับ เห็นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่านนะครับ ตั้งด่านไม่รู้ว่าด่านอะไรนะครับ ที่ตรวจจับพี่น้องประชาชนนะตอนนี้นะครับ ว่าเป็นด่านอะไร นะอันนี้เราสังเกตการไปนะครับว่าอันนี้เป็นด่านอะไรนะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นนะครับ เป็นด่านจราจรนะครับ ด่านจราจร นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่นะครับ ที่ปลอดภัยแล้วนะครับ ไม่เข้าไปนะครับ ไปนู่นวิ่งเข้าไปทางนู้น นะครับ ชมกันนะครับชมกัน นะครับ นานๆเราจะได้เจอนะครับ เจอแต่นครบาลนะครับ วันนี้เราก็มาชมนะครับ การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจ นะยืนถือใบสั่งคนละใบนะครับ นี่เลย นะครับ เราก็ดูนะครับว่าพี่ๆตำรวจเขาทำอะไรกันครับนะ กล้องนะครับ กล้องก็นู่นนะครับ อยู่ตรงป้ายตรงนู้นเลย นะอันนี้ด้านขานะครับ ขาเข้าในเมืองนะครับ ขาเข้าในเมืองเป็นสภ.บ้านไผ่ ครับชมกันนะครับดูนะ ส่วนมากเป็นรถนะครับ รถใหญ่นะครับที่ อยู่ที่ปลอดภัยนะครับไม่ได้เข้าไปแต่สังเกตการณ์นะครับการทำงาน นะครับของเจ้าหน้าที่ตำรวจให้พี่ๆเขาทำไปนะครับนะอันนี้ก็ฝากนะครับสำหรับใครนะครับที่เดินทางมา จังหวัดนะครับ มาจังหวัดขอนแก่นนะครับก็เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับพี่ๆตำรวจเขาไม่จับหรอกถ้าคุณทำถูกไม่จับหรอกครับนะ มาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับ นักท่องเที่ยวแล้วกันนะครับ เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับ อย่าทำผิดกฎหมายนะ ถ้าทำผิดกฎหมายตำรวจก็ไม่จับนะถ้าทำผิดกฎหมายตำรวจก็จับ นานๆผมจะได้ลงมานะครับดูนะครับพอดีผม มาจากนะครับนู่นเลย อำเภอ นิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนคร ครับตำรวจก็มีประมาณ1 2 3 4 นาย 5 นาย 6 นายนะครับตรงนี้ไม่รู้ว่ามีความเร็วหรือเปล่าจับความเร็ว จับความเร็วป่ะท่าน ได้จับความเร็วจะบอกผู้กอง บ่ได้จับบอก ผู้กองนะครับเราถามนะครับ ก็ขอบคุณท่านนะครับที่ยังมีคำตอบให้เรานะ แต่ถ้าท่านอยากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็แปลว่าไม่ได้จับความเร็วความเร็วนะครับผมอยากจะบอกพี่น้องอยู่กม.ที่34นะครับจากบ้านไผ่มุ่งหน้าไปบรบือจับความเร็วนะครับต้องใช้ความเร็ว ห้ามเกินกฎหมายกำหนด90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่พี่ๆตำรวจนะครับตรงนี้เป็นสภ.บ้านไผ่นะครับ จะจับ ไม่รู้ว่าพรบอะไรบ้างนะครับจับ พรบจราจรนี่แหละประมาณนี้นะครับที่เห็นนะครับครับต่อทะเบียน ส่วนมากเห็น พี่ๆตำรวจนะครับเขาจะดูนะครับ ภาษีนะครับภาษีต้องต่อนะ ภาษีต้องต่อไม่ต่อไม่ได้ ไม่ต่อโดนนะจ๊ะ <laughs> นี่แหละครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันอาทิตย์ วันหยุดใครหลายคนนะครับวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน 2567 ตอนนี้เป็นเวลา 10:19 น.โดยประมาณนะครับ นู่นเลย มีรถ ตาโล่นะครับมาผมยืนอยู่ที่ปลอดภัยนะครับไม่ได้เข้าไปนะครับดูสังเกตการไปนะครับ ไปพร้อมๆกันนู่นเห็นไหม พี่ตำรวจนะยืน มีกล้องนะครับ มีกล้องCCTV นะครับ จุดตรวจสภ.บ้านไผ่ เนี่ยเขาจะดูนะครับดูแบบ ภาษีนะคุณต้องต่อนะภาษีนะ เป็นสิ่งสำคัญนะครับเรื่องภาษี เรื่องพรบเนี่ยคุณต้องต่อเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย มันสร้างผลกระทบให้หลายส่วนนะครับ บอกเลยนะครับ ก็สิ่งหนึ่งก็ไปโทษเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้นะเขาจับก็ ต้องจับนะครับต้องปรับนะ มันต้องต่อ เมื่อกี้นี้เห็น พี่น้องประชาชนที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับเจ้าที่ก็ว่ากล่าวได้อันนี้ก็ขอชื่นชมนะครับสำหรับตำรวจนะครับสำหรับตำรวจสภ.บ้านไผ่นะครับ เห็นไหม ก็จะดูนะครับว่าคาดเข็มขัดไหมนะ ตรวจส่วนมาก ไม่ต่อ ภาษีนะครับไม่ต่อหรือไม่แสดงประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับ โอ้ยนะครับการจราจรนะครับนี่แหละครับการตั้งด่านนะครับบนถนนหลวงนะครับมันทำให้การจราจรติดขัดนะครับ เห็นไหม ต้องเปิดกล้องครับไม่มีวอบอกมาต้องเปิดกล้องนะครับ <laughs> ดีดีดีครับก็ถือว่าดีนะมีหัวหน้านะครับหัวหน้าชุดบอกเปิดกล้องเด้อเปิดกล้องเด้อ โน่น มีกล้องนะครับมีกล้องทุกนายนะครับ มีหัวหน้าสั่งบอกเปิดกล้องเด้อเปิดกล้องเด้อนะ นะครับนู่นนะครับ การจราจรก็ค่อนข้างที่จะติดนะครับติดสะสมนะครับเพราะว่าการตั้งด่านมัน ก็แบบนี้ครับมันไม่สะดวกนะครับมันไม่สะดวก มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่า ด่านมี ป้ายไหมนะครับเราก็นะ เรามีสิทธิ์ที่จะผมแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับผมในฐานะเป็น ประชาสัมพันธ์ของสมาคมนักรบป่าเถื่อนนะครับสรรสร้างสังคมนะครับก็มาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับต่อทะเบียนต่อภาษีต่อพรบนะครับอย่า นะครับ ทำผิดกฎหมายนะ ถ้าทำถูกทำไปครับไม่มีใครว่านะพี่ๆเขาก็มีกล้องนะอันนี้เปิดไม่เปิดอันนี้เราไม่รู้นะครับแต่มีกล้องนะมี เราอยากจะดูว่า ตรงนี้มี ผู้ควบคุมด่านหรือไม่นะครับมีนะครับ นะ นี่ ร้อยตำรวจเอกชัยฤทธิ์พลล้ำนะครับเป็นหัวหน้าชุดนะครับผู้ควบคุมจุดตรวจสภ.บ้านไผ่ นี่พจว.ขอนแก่นนะครับ มีชื่อนะครับนี่ครับต้องแบบนี้นะมีชื่อ ก็โอเคนะครับตำรวจทำดีเราก็ชื่นชมไปนะครับแต่ สิ่งที่เราเห็นนะครับ150 เมตร ป้าย150 เมตรมันควรที่จะมีนะครับ มันควรที่จะมีเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่า150 เมตรนะครับว่ามีหรือไม่นะไม่มี ต้องดูหน่อยนะครับตำรวจทำถูกก็ทำไปนะครับส่วนผมก็ มาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับกม.ที่5นะครับ ไม่มีนะครับไม่มีป้ายนะครับหยุดตรวจ นะเห็นไหม ไม่มีป้ายนะครับ150 เมตรถึงจุดตรวจนะครับไม่มีนะครับมีแค่นี้นะครับแล้วก็คำว่าหยุดตรวจนะครับนี่มีแค่นี้แหละครับ มันเป็นไปตามสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่นะ แบบนี้นะครับมันต้องมีนะครับมันต้องมีหรืออยู่ตรงนู้นไม่มีนะครับไม่มี ไม่มี ก็ประมาณนี้ครับมันไม่มีนะครับ นี่แหละครับ อาชีพตำรวจ ไม่มีครับนะ ก่อนถึงด่าน150 เมตรไม่มีนะครับแต่มีป้ายมีกล้องมีอะไรประมาณนี้อยู่ นะครับ มัน อะไรระเบียบครับ ตำรวจต้องมีระเบียบ นะครับก่อนจะจับชาวบ้านเขาต้องมีป้ายนะครับ150 เมตรถึงจุดตรวจนะครับอันนี้ผมไม่เห็นนะครับ150 เมตรมันควรที่จะอยู่ตรงนู้นนะครับ ไม่มีนะครับผมไม่เห็นแล้วกันนะครับหรืออาจจะมีแต่ผมไม่เห็นนะตอนนี้ ตั้งกันต่อไปแบบนี้นะครับ สุดยอดมาก <laughs> ผมป้อมประนอมนะครับก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้อย่าทำผิดกฎหมายนะครับอย่าเข้ามาด่าบล็อก <laughs> สวัสดีครับ